สวัสดีครับอยู่กับผม T K Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกมเพจมือถือสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวดิคาโดกาก้านะครับของเอซิมิลานนะครับอ่า MF ที่ค่าพลังเยอะที่สุดในเกมแล้วนะครับอ่าหลักๆเลยนะครับส่วนสูงนะครับร้อยแปดสิบหกนะครับอายุยี่สิบห้าปีนะครับก็เล่นได้หลากหลายตำแหน่งนะครับกองกลางก็เล่นได้นะครับแล้วก็ LWF ก็เล่นได้นะครับมา ความสามารถในด้านเกมลุกนะครับ <Wars> <le> 94นะครับเลีงบนคงบน99เต็มแม็กไปเลยนะครับทุกคนแล้วก็ความเก่งในการโค้งบอลนะครับ98นะครับส่งเส้นตรงยาว97 91นะครับทุกคนฟินิชชิ่งนะครับ95เลยนะครับเฮดดิ้งก็ก็น้อยนะครับทุกคนก็ไม่เป็นไรนะครับ76เองนะครับแล้วก็ลุกเซตพีทนะครับ80นะครับความโค้งนะครับ87นะครับสปีด97นะครับสปีดต้น99เต็มแม็กไปเลยนะครับทุกคนแล้วก็กิ๊กิ้งพาวเวอร์นะครับยิงแรงนะครับ94นะครับ จำนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับทุกคนก็ความเก่งๆก็82นะครับแล้วก็บาลนนะครับ94นะครับเอฟเอฟได้ถึงขนาดนี้ก็ดีแล้วนะครับทุกคนสติมินานะครับ94นะครับอใเองเท้าได้ค่อนข้างดีนะครับจากที่ผมเล่นมานะครับทุกคนก็เล่นได้ดีมากเลยนะครับก็ยิงไกลแล้วก็ปั่นโค้งอะไรแบบนี้ได้ดีนะครับจากที่เล่นเล่นมานะครับก็ดีมากเลยแหละก็ก่้าพลังเยอะที่สุดในเกมนะครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับผมมีไฮไลท์บางส่วนมาได้รับชมกันนะครับก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร b ์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับมาไปรับชมกันเลย Size. I thought it was a stunning, stunning break.